วิธีใส่แผ่นคลัตช์ ยามาฮ่าเมทร้อยเมทตองหนึ่ง เมทอัลฟา เขาเรียงกันยังไง ไปดูกันครับ อ่ะก็เดี๋ยว จะมาบอกวิธีการใส่นะครับของ ยามาฮ่า เมทร้อยหรือ วาย ร้อยนะครับ ไอตัวนี้ไม่ต้องถอดออกมานะครับมันถอดออกมาได้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับมันเป็นตัวกด กดตั้งคลัตช์นะครับนี่ได้โยกได้ วิธีใส่นะครับนี่อันนี้ผมเรียงไว้ละ อันนี้คือแผ่นใหม่ๆเนี่ยครับ นี่โอ้โหอันนี้อันใหม่จริงๆดูดิ <laughs> แล้วอันนี้อันเก่าของผมนะครับ แทบจะไม่เห็นได้นี่แล้วนะเนี่ย บางเชียบไม่มีแล้วนะครับ ใครตั้งคลัตช์นานๆแล้วก็ตั้งไม่ได้ทันทีก็ อ่ะอันแผ่นใหม่นะครับผมก็เอาไปใส่น้ำมันเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปครับตามร่อง อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่น แผ่นตัวนี้นะครับ ของ Yamaha Mate เขาจะมีอ่าเป็นร่อง นะไอ้เป็นเป็นแท่นนะครับไว้ใส่สปริงนะครับ ก็ใส่ไปครับ แทนแทนแทน ก็ใส่ไปครับเอาหาตำแหน่งใส่ให้ได้ก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นคลัตช์ครับ แผ่นที่สองนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็กครับ แผ่นเหล็กเนี่ยดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นตรงช่องเว้านี่ไหมใหญ่ๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชมชี้ให้ดูนะครับนี่นะครับร่องจะไม่เท่ากันเห็นไหม ตรงนี้ ใส่หลบแท่นสปริงนะครับ นี่ใส่หลบตรงนี้นะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่หลบแท่นสปริงนะครับ และสังเกตรูนะครับ รูที่อยู่ในแผ่นเหล็กนะครับ นี่ สังเกตไว้นะครับ เวลาใส่นะครับ มันจะมีด้านคมนะครับเอาด้านคม แปะเข้าไปนะครับอย่าเอาด้านคมออก แล้วก็ใส่ไป ป๊าบ ปึ๊บแล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็กครับ อย่าลืมนะครับเอาด้านคมแปะเข้าไปนะครับ รูนะครับนี่ อันที่สองนะครับ จะต้องตรงกับอันแรกนะครับ ปั๊บ เพราะมันเป็นรูที่น้ำมันจะวิ่งผ่านมานะครับ ผ่านมาเลี้ยงแผ่นคลัตช์นะครับ รูต้องตรงกันนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไปครับ ทุกแผ่นจะต้องใส่ น้ำมันเครื่องก่อนนะครับให้มันชุ่มๆหน่อยมันจะได้ลื่นๆนะครับ ปั๊บ แล้วก็ แล้วก็ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้ทุกคนใส่สปริงครับ มันจะมีสปริงเล็กๆอย่างนี้ครับใส่เข้าไปในแท่นนะครับ แท่นสปริงหนึ่ง ตรงนี้สอง นะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวหมุนก่อน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ่านี่ครับ สามตัวนะครับสปริงสปริงดันคลัตช์นะครับ และ แผ่นสุดท้ายนะครับไอ้รูที่ผมบอก สองแผ่นสองแผ่นสองแผ่นแรกอ่ะก็คือรูตรงเนี้ยจะต้องปิดสปริงนะครับ แบบนี้เห็นไหม จะไม่ต้องตรงกับ จะไม่ต้องตรงกับอันนี้นะครับ ให้รูแผ่นสุดท้ายนะครับแปะเข้าไปที่สปริง ปั๊บ แบบนี้ โอ้เดี๋ยวขอใส่ก่อน ปั๊บปั๊บ เห็นนะ ตอนแรกของผมจะไม่เด้งเลยนะครับนี่ ตอนนี้เด้งแล้วนะครับ และแผ่นสุดท้ายก็ โปะเข้าไปครับ ทับหน้าเข้าไป เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้ผมเอาด้านคมหรือด้านอะไร เออถูกแล้ว ก่อนใส่ทุกแผ่นอย่าลืมใส่ ด้านที่มันคมๆ แปะเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะมีมนๆจะเวลาเราจับดูเราจะรู้ฝั่งไหนจะคมฝั่งไหนจะมนนะครับ แผ่นสุดท้ายก็ใส่ปกติครับ ใส่ให้มันเข้าตามร่อง นี่ เรียบร้อยครับนี่นะ จากตอนแรกทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ขยับแล้วนะครับ แล้วทุกคนก็ ปิดฝาใส่สปริงอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ทุกคน บ๊ายบาย